ถึงแล้ว ล็อกรถทำไม โอเค ใช่ เสียดายตอนอุ้มมันกระโดดไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเธอกดตัว E อ่ะตรงเนี้ย แล้วก็หลอมไปเลย กดตัว E แล้วก็กดตัว E แล้วก็ Enter อะ ของได้น้อยจัด ไปดูเตาข้างบนเนี่ยแม่ง ผุดเลย หลอมให้หมดเลยเขาก็หลอมหมดเลย น่าจะได้แล้วมั้ง ตอนนี้ทองมีของเขาว่ามี15ของเธอมีเท่าไหร่ ฮะ ได้แล้วละมั้งใช่เหรอ17เองเหรอ7 5 32เหรอ ไม่น้อยจังวะ เออเรเบลหน่วงแน่คนแม่งเยอะ อุ้ยโคตรเยอะ แล้วเดี๋ยววาร์ปไปตลาดไอ้นั่นอะ ไอ้ตรงเนี้ย ก็ยังไม่เยอะอยู่คนมันน่าจะไปกันเนี่ยแหละ เอาวาร์ปมานะ วาร์ปมายัง นี่มานี่มานี่ กดตังค์ก่อน กดมาสัก3,000สัก3,000อะ3,000นะ มาแล้วเดินตามเขามา เขาพาทัวร์เดี๋ยวคน แม่งมาตั้งร้านกันโคตรเยอะ แป๊บนึงหามัน เธอเดินเดินเดินหาไอ้เหล็กอะเอ้ยไม่ใช่เหล็กดิทอง หาหาไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งซื้อ ดูดูไว้หลายๆอัน เนี่ยเวลาต้องการแม่งไม่มีเลย ฮะ259ไว้ก่อน ดูดูดูแบบหลายๆอันอะ หาแบบสักสองอย่างอันละพัน <chuckles> แต่250อยู่ตรงไหน คนนี้เหรอ อ๋อเออมานี่เธอมานี่ก่อนออกมาก่อน เธอมี เหล็กเท่าไหร่นะ42ใช่ปะ โอเคงั้นก็ขาดแค่ทองเธอขาดเท่าไหร่เมื่อกี้เขากิฟต์ไปให้ ขาดอีก8น่ะก็ซื้อตรงนั้นไป8อัน เท่าไหร่วะ8อัน2,000เฮ้ย จบจบ กดไป8อันพอนะ ยัง มันต้องไปยืนใกล้ๆอ่ะ ใช่แล้วก็ไป เดี๋ยวเขาหยิบของให้นะแป๊บหนึ่ง ใช้ทรายด้วยนะ ทราย ก็เพชร2เออเธอไปธนาคารไอ้ตู้ธนาคารเนี่ย มานี่ก่อน กดมา5,000อ่ะ มันใช้ค่าคราฟ5,000 บาท เขากิฟต์ของให้เธอไว้ก่อนนะ พาเลท ไม่ต้องไม่ต้องเธอคราฟดิเขามีแล้ว ใช่ใช่ อ่ะแล้วก็เพชร อัน อันเนี้ยอันนี้คือเพชรที่ไป process แล้วเนี่ยเป็นแบบเนี้ย มาเธอมานี่เร็ว มาโต๊ะคราฟตรงนี้ ใช่วอลวิทยุสื่อสารได้ไหมของครบปะ แล้วก็กดคราฟได้เลยเหมือนคราฟแฟชั่นไอ้นั่นอ่ะ มันเรท90อะต้องติดแล้วถ้า10%ไม่ติดก็ไม่รู้ยังไงแล้วเนี่ย โอเค มานี่มานี่มานี่ นี่เหรอ เดี๋ยวไปที่แบบคนน้อยๆหน่อย เงินในตัวเหลือปะ จะฝากป่ะหรือไม่ฝาก ติดตัวไว้1,000ก็ได้ อ่ะกดตัวเคขึ้นมาก่อน แล้วเธอก็กด enter enter อันนี้คือใส่เลขวอลที่เราจะเข้าไป โอเคปะ อ่ะพอเธอใส่เลขวอลแล้วเธอก็กด enter เอ้ยกด esc ออก แล้วเธอก็กดตัว e เข้าวอลใช่ปะ อ่ะพอกดตัว e เข้าวอลปุ๊บเธอก็กด ultimate ปุ่ม ultimate อะค้างไว้ อ๋อลืมเธอกดตัว K อีกรอบหนึ่งเพื่อเก็บวอลก่อน อ่ะแล้วเธอก็กด ultimate
ขณะนี้ระบบจะทำการลบรถที่ไม่ได้ใช้ในอีก1 นาที
แต่มันจะขึ้นท่าพูดแบบนั้นอะ
ขอให้ทุกท่านอย่าเพิ่งลงจากรถกันนะคะ
ได้ยินชัดปะ
ได้ยิน
โอเค
ได้ยินปะ
เนี่ยเวลาคุยมันแบบง่ายๆเว้ยกดค้างไว้แล้วก็พูด แล้วก็ปิดวงไมค์มันไว้แล้วกันเฮ้ยซ่อมรถฟรี
โอเค
ไปปะ
รีบไปเร็ว ถ้ารถฟรีจะถึงไหมไปทันปะ
ไปเดี๋ยวไปซ่อมรถกัน
โอเค
เอาให้รถพังไว้ก่อนแล้วก็ไปซ่อม
ให้เขาขับเปล่าพังแน่นอน
ไม่เป็นไรเธอเขาเกรงใจว่ะ
โอ้ จบแล้ว
เขาไม่ได้หมิ่นนะแต่เขาเกรงใจ ไปซ่อมก่อนเดี๋ยวแบบคิวยาว
เศร้าอ่ะ
รีบไปก่อนคนมันไปไวนะเว้ยซ่อมรถอะ
เร็ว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 
โอเคโอเค